สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศฟังเสียงนกตอนเช้านะคะ ตื่นมารับวัคซีนชิโนฟาร์มเข็ม2ค่ะ เดินทางเนาะจ้ะไปแต่เช้าเลย อันเข็มแรกก็จะมีอาการข้างเคียงคือว่า ปวดกล้ามเนื้อปวดฝั่งที่เราฉีด 4 มื้อนี่จะปวดแรงจ้ะ ประมาณ2 อาทิตย์ก็จะเป็นปวดแบบบ่แรงปานใดแล้วก็ จะเริ่ม หลังจาก2 อาทิตย์ก็จะ นึกจะปวดก็ปวดแบบนี้จ้ะก็ยังบ่หายดี อันนี้เข็ม2คิว 332แต่มื้อนี้นี่ยอดคนที่มา รับวัคซีน5,000 กว่าคนจ้ะ เข็มที่2อาการก็ สบายมากแต่ว่าเจ็บตอนหมอฉีดเนาะจ้ะ แล้วก็มีปวดอยู่แต่บ่ได้ปวดแรง เสร็จแล้วจ้านี่หนูมาแต่เช้าจะกลับบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวจะพาเด็กน้อยแวะไปกินข้าวตลาดกุ้งโค้งอยู่อยุธยาจ้า